ฮัลโหลทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าอยากจะแนะนำน้ำหอม oil ยี่ห้อหนึ่งนะครับที่เคยใช้แบบใช้จนหมดเลยไม่เหลือเลยนะนั่นก็คือน้ำหอมจากสีชานะครับเป็นน้ำหอม oil ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ที่สามารถพกพาขึ้นเครื่องได้นะครับเป็นน้ำหอมที่ติดทนนานมากๆนะครับเป็นน้ำหอมที่หอมสุดๆ แล้วเป็นน้ำหอมที่มีหลากหลายกลิ่นเลยใครที่ชอบใช้ counter brand แล้วอยากฉีดแบบน้ำหอมแบบปุ๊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 บเยอะๆแล้วไม่กลัวเปลืองเนี่ยสีชาเป็นอีกหนึ่งน้ำหอมที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับก็คือทางเราเนี่ยหรือส่วนตัวเนี่ยใช้ สาม ขวด สี่ ห้า ขวดแล้วนะครับ แล้วตอนนี้คือยังเหลืออีกรุ่นนี้คือกลิ่นนี้เป็นกลิ่น ที เอฟ Vanilla นะครับนี่นี่ยังเหลืออยู่นะครับ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่เอาไว้ออกเดทนะ <laughs> ส่วนอันนี้หมดแล้วนะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะได้น้ำหอมติดทนน้ำหอม oil น้ำหอมที่เป็นแบบหัวน้ำหอมเลยนะฮะก็แบบ อ่ะกลิ่นแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับแบรนด์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำสีชานะครับ มีหลากหลายกลิ่นมีหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือเป็นยูนิเซ็กหรือใครก็ตามที่อยากใช้น้ำหอมที่แบบมันติดทนนานๆอะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นน้ำหอมของสีชาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวทิ้งพิกัดของร้านไว้ให้เป็นแบบของแท้ official แน่นอนทุกคนไปสั่งได้ไม่ต้องกลัวของปลอมนะจ๊ะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เลยนะครับ ตามนี้นะฝากไว้ด้วยสีชาจ้า